AUDI FAMILY
นี่ค่ะ คุณแม่มีอะไรจะเซอร์ไพรส์ค่ะ พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
หนึ่งสองสามหันหน้ามา คืออะไรอ่ะ
โอ้คุยเลยดิ
ชอบเปล่าลองแกะดูสิ
ชอบ
แกะก่อนแกะก่อนแล้วนี่ซื้ออะไรมาคะเนี่ย เป็น
เยลลี่
เท่าไหร่เนี่ย ฮะ
สาม
สามสิบ
สามสิบเก้า
โอ้โหยซื้อของแพงนะคะตาใครออกตังค์
ออดี้กับแต่แต่เรา
เอาดีกับเธอนะ
ใช่วันนี้ไม่วันนี้ไม่มีเหลือแล้วเพราะออดี้
ใครไม่มีเงินเหลือ
ออดี้เนี่ยเพราะออดี้จ่ายไปให้ตะดาวแล้ว
โอ้ย
มีกระต่ายกับ
ที่เหลือเท่าไหร่ยี่สิบห้า
เล่นไหนเล่นโชว์หน่อยดิ
แบบแบบสบายดีกว่านะ สบายดีหรือเปล่าไม่ได้
ไอ้ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ตัว C เฉยๆ C เฉยๆคอร์ด C ดีใจไหม อันนี้เราก็ไม่ได้ซื้อนะคะ เราก็ได้รับมาจากรุ่นพี่ของเราอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ใหม่มากเลยนะคะออดี้เราไม่ต้องซื้อเลยนะคะ ทุกคนดูใหม่มาก
ใช่พี่เหรอ
ใช่
แบบแบบสบายดีปะ สบายดี
ดีหรือเปล่าข่าวข่าวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่
แอบ
ดูมามองหา หายไปไหน ไม่เคยคิดขึ้นมา
เอ้ยขอแบบตอนตอนแบบ ตอนนี้เลยนะขอตอนนี้
ตอนอะไร
เอ๊ะมันเสียงค่อยวะ
ตอน ตอนหนูขอตอน
ตอนนี้ออดี้ก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่เราค่อย
จะจะ เอาตอนคุณแม่เอาที่จะเอาตอน
ให้ครูสอน
จะเอาตอนจะเธอก็ไม่เธอมาไม่มีเวลาจะ
โทรมา ไม่มีแม้เวลา จะบอกลาเพื่อนเก่า
จะบอก
ตอนนี้ยังเล่นไม่ได้นะคะ ร้องก็ยังงูปลาปลา
กินไป
ไม่เป็นไรเพื่อนเรา แค่อยากให้เธอโชคดี จะโทรก็ไม่โทรมา
ไม่ได้
ไหนขอขอคอร์ดซีหน่อย โชว์คอร์ดซีหน่อย คอร์ดซี
เอานิ้วก้อยนะ
คอร์ดซีนิ้วนางเอ้ย อันที่สามไม่ใช่หรอ ช่องสาม
ช่องสามช่อง
นิ้วนาง
four three two one แล้วก็ จอย
เอ เอ็ม
อิม four three two one สอดสอด C M ว่า four three three one
อะไรต่อ
แล้วก็ คอร์ด three two three four one
เดี๋ยวส่งให้ครูดูนะว่าเล่นถูกเปล่า
ไม่ถูก
<laughs> จริงๆวันนี้ต้องไปเรียนใช่ไหมคะ แต่เราพักก่อนเพราะว่า เดี๋ยวออดี้ไม่สบายอีกนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยววัน ไหนเราไปเรียนนะคะ เราจะมาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ว่าให้ออดี้ร้องเป็นเพลงให้ดูเลยนะคะ ทุกคนนะ
สบายดี